สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายเพื่อนๆแฟนเพจชี้ช่องรวยนะคะ พบกันเหมือนเช่นเคยค่ะ ทุกวันพฤหัสบดีนะคะ เวลาดีๆแบบนี้ค่ะ สี่โมงเย็นมิ้นนะคะ ชี้ช่องรวยกับโครงการดีๆ ชี้ช่องรวยช่วยท่องเที่ยวนะคะ กลับมาพบกับเพื่อนๆทุกวันเป็นประจำค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ ที่สนับสนุนทำให้เรามีรายการดีๆแบบนี้กับเพื่อนๆนะคะ ทุกๆคนนะคะ วันนี้ใครได้ยินเสียงนี้แล้วนะคะ ดูไลฟ์นี้นะคะ ทักทายแนะนำตัวเข้ามาบอกกันนิดนึงค่ะ เพื่อนๆค่ะกับสถานการณ์โควิดระบาดขนาดนี้นะคะ ทำให้รูปแบบรายการเราเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนวิธีการ แต่ไม่เป็นอุปสรรคนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยนำเสนอเรื่องราวดีๆนะคะ แล้วก็เป็นที่เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ใครเข้ามาแล้วนะคะ ทักทายกันค่ะ แนะนำตัวอยู่จังหวัดไหนบ้างคะ แฟนเพจชี้ช่องรวยเรานะคะ มีทั่วประเทศเลย ไหนๆมิ้นแอบเห็นนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นแฟนประจำนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ แนะนำตัวชื่อแล้วก็จังหวัดกันด้วยนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไหนใครอยู่ภาคเหนือ มีไหมคะ ภาคใต้ ภาคอีสานค่ะ ได้ยินเสียงนี้แล้วนะคะ ทักทายมานิดนึงค่ะ มิ้นขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับเพื่อนๆในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันได้นะคะ วันนี้ไม่ใช่แค่แค่แค่กำลังใจค่ะ ไม่ได้ให้แค่กำลังใจนะคะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆนะคะ ที่จะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆเพื่อเป็นประโยชน์ด้วย สำหรับหลายๆคนนะคะ ที่เข้ามาใครบ้างคะเพื่อนๆคะ ที่มีความฝันนะคะ ที่อยากจะทำธุรกิจร้านกาแฟนี่ หรือใครชอบดื่มกาแฟคะ วันนี้มิ้นมีเรื่องราวดีๆนะคะ จะพาเพื่อนๆไปพบกับเจ้าของร้านกาแฟค่ะ เจ้าของร้าน Diary Slow bar Coffee นะคะ เจ้าของร้านคนนี้เขามีไอเดียที่เก๋มากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ได้นำแนวทางนะคะ ใช้รถเวสป้าก่อนหน้านี้เขาใช้รถมอเตอร์ไซค์เวสป้านะคะ มาทำธุรกิจซึ่งเก๋ไก๋มากเลยนะคะ ลงคลิปชี้ช่องรวยไปก่อนหน้านี้เนี่ย ปัจจุบันนี้เป็นล้านวิวแล้ว วันนี้จะมาขออัปเดตแล้วก็พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมกันว่าตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ไหนใครเข้ามาแล้ว ใครอยากทำธุรกิจกาแฟคะ โอ้โห วันนี้ค่ะ คุณปอนอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะ วันนี้พบกับคุณปอนนะคะ เจ้าของร้านกาแฟ Diary Slow bar Coffee ค่ะ สวัสดีค่ะคุณปอน
สวัสดีคร
โอ้โห สวัสัดีค่ะคุณปอนสบายดีนะคะ
บสวัสดีครับพี่ สบายดีครับ
ค่ะ วันนี้ดีใจได้เจอคุณปอนอีกครั้งหนึ่ง ทักทายเพื่อนๆแฟนเพจชี้ช่องรวยนี่นะคะ คุณปอน เจ้าของร้าน Diary Slow bar Coffee ค่ะ
ครับ
ประวัติความเป็นมาเป็นไงคะคุณปอน ร้านนี้
ครับผมเอ่อผมชื่อปอนนะครับ เป็นเจ้าของร้าน Diary Slow bar Coffee นะครับผมก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยครับผมทำร้านกาแฟที่เคยออกกับรายการชี้ช่องรวยไปแล้วนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมทำเป็นรถมอไซค์ในส่วนของลักษณะเวสป้านะครับที่เป็นสกูตเตอร์เนี่ยครับก็คือขายกาแฟอยู่เอ่อในตัวเมืองชุมพรนะครับ แล้วก็ผลตอบรับจากครั้งนั้นเนี่ยครับก็ทำให้ผมเนี่ยต่อยอดนะครับต่อยอดธุรกิจเนี่ยจนตอนนี้เนี่ยครับผมมีในส่วนของรถตู้นะครับแล้วก็รถกระป๋ออย่างที่เห็นด้านหลังเนี่ยครับผมสามารถต่อยอดเอ่อธุรกิจกาแฟเนี่ยครับให้มาถึงจุดนี้ได้ครับจากการลงคลิปในครั้งนั้นเนี่ยครับพี่ <chuckles>
โอ้โห ดีใจด้วยคุณปอนเป็นไงคะ
ครับ
ลงคลิปครั้งนั้น ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ถือว่า <chuckles> ถือว่าผลตอบรับเอ่อเกินคาดครับพี่เพราะว่าผมตั้งใจจะทำแค่เป็นเอ่ออาชีพเสริมเล็กๆแค่นั้นเองครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แต่พอหลังจากลงคลิปไปมันกลายเป็นธุรกิจหลักไปแล้วครับตอนนี้ก็
<chuckles> ค่ะ โอ้โหค่ะ
คือผมมีมีในส่วนของเอ่อลูกน้องด้วยหมายถึงว่าคนที่ที่ชอบในทิศทางเดียวกันเนี่ยสามารถมีรายได้ร่วมกับผมไปด้วยอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็
อื ม โอ้โห
ยังทำงานประจำไปด้วยอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้ผมเนี่ยเอ่อมีอาชีพหลักอีกอาชีพหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับพี่
โอ้โห ตอนนี้เรามีลูกน้องสร้างงานสร้างอาชีพให้กับ
ใช่ครับใช่ครับ
ลูกน้องได้หลายคนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นลูกน้อง <chuckles> ตัวใหญ่ไม่ใช่ลูกน้องนะเป็นเป็นเป็นน้องเป็นญาติอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเอ่อผมมองว่าตรงนี้นะครับมันสามารถไปต่อได้จริงๆแล้วก็บวกกับเอ่อเราเป็นที่รู้จักมากขึ้นอย่างเงี้ยครับพี่มันก็เลยทำให้เป็นอาชีพหลักได้เลยครับ
โอ้ แล้วมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปบ้างคะหลังจากลงคลิป
อาครับ
เห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ข่าวว่าเราขายแฟรนไชส์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับหลังจากลงคลิปไปครั้งนั้นใช่ไหมครับพี่
โอ้ ค่ะ
เอ่อก็จะมีคนที่ทักมาถามเอ่อเยอะมากครับจนมีคนแนะนำผมว่าเอ่อให้ผมเนี่ยทำเป็นลักษณะของแฟรนไชส์แต่ว่าคุณไม่ต้องไปเก็บรายเดือนอะไรเขาหรอกก็แค่เก็บครั้งเดียวครั้งแรกก็คือซื้อเหมือนกับซื้อร้านไปเลยนะครับแล้วก็ซื้อไปเปิดซึ่งผมเนี่ยครับไม่ได้เอากำไรอะไรมากมายนะครับเพราะว่าผมตั้งใจว่าเอ่อธุรกิจของผมเนี่ยเอ่อมันสามารถทำให้คนที่ไม่มีรายได้เนี่ยครับ
อืม อืม ค่ะ
สามารถกลับมามีรายได้ได้แล้วผมก็สอนไปรวมถึงขายในราคาที่ไม่ได้เอากำไรอะไรเลยนะครับผมแล้วก็แค่อยากให้ชื่อในส่วนของ
โอ้
Diary ที่ผมคิดเนี่ยครับมันไปอยู่ที่อื่นบ้างแค่นั้นเองครับพี่
โอ้ ค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ
ครับ
โอ้โห วันนี้เห็นคุณปอนบอกว่าเราปรับโมเดลเป็นรถกระป๋อด้วยใช่ไหมคะ ที่อยู่ด้านหลังที่เห็นอยู่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับนี่เลยครับนี่เลยครับ
ไหนคุณปอนลอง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 แพนกล้องให้เพื่อนๆได้เห็นรูปแบบร้านกันนิดนึงดีไหมคะ
ได้ได้ครับได้ครับได้ครับ
โอ้เพื่อนๆเดี๋ยวไปดูร้านคุณปอนกันนะคะ นี่นี่วิววิวสวยมากเลยอะคุณปอนอยู่ตรงไหนคะตั้งอยู่ที่ไหนคะตอนนี้
ใช่ครับเป็น มันจะเอ่อตั้งอยู่ที่ปากหาดครับอำเภอเมืองชุมพรครับพี่
โอ้ อันนี้เลยใช่ไหมคะโมเดลร้านนี่เป็นรถ
นี่ครับ ใช่ครับ
จากเวสป้านะคะตอนนี้ขยายมาเป็นรถกระป๋อ
รถกระป๋อที่ใช้ขนส่งผู้โดยสารทั่วไปนี่นะครับพี่
อ๋อ
ก็คือมันปลดประจำการแล้วใช่ครับมาดัดแปลงนะครับมีการต่อเติมแล้วก็ลงรูปแบบต่างๆใส่งานไม้ใส่อะไรต่างๆไปก็ให้มันดูแบบน่าสนใจมากขึ้นครับแล้วก็ทำด้านในเป็นบาร์อย่างเงี้ยครับมันจะช่วยในการขนของได้มากขึ้นครับพี่
เอามาดัดแปลง ค่ะ อืม โอ
ครับแล้วก็สามารถแบบเราสามารถทำเมนูอื่นๆหรือว่าเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยได้เยอะขึ้นครับ
้ แต่แพนได้เห็นข้างในมีอุปกรณ์อะไรบ้างมีครบเลยนะคะ
อ๋อได้ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหค่ะ
ข้างในก็จะมีทุกอย่างตั้งแต่อุปกรณ์ตกแต่งร้านนะครับผมอุปกรณ์การทำกาแฟต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึงเมล็ดกาแฟที่เป็นของ
อืม
Diary และที่เรารับมาจากที่อื่นเนี่ยครับมันก็เรียกได้ว่าครบครบวงจรนะครับพี่รถคันเดียวไปได้ทุกที่เลยครับ
โอ้แล้วเหมาะกับยุคโควิดมากเลยนะคะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเราแล้วรถคันนี้เนี่ยเราใช้แก๊สหรือใช้อะไรคะในการทำกาแฟคะคุณปอน
เอ่อใช้เป็นแก๊สกระป๋องเหมือนเดิมครับเหมือน
อ๋อแก๊สกระป๋องได้เลยค่ะ
ระบบระบบนี่ยังเป็นระบบเดียวกับตอนที่ใช้กับมอไซค์ครับแต่ว่าเรา
ค่ะ
เพิ่มหัวเตาเป็นสองเตาครับพี่ตอนเนี้ยเพราะว่ามันมันสามารถตั้งได้เยอะขึ้นใช่ไหมครับเราก็เพิ่มหัวเตาเป็นสองเตาไปเลยครับ
อืม โอ้
นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดู
ในร้านนี้มีทั้งหมดกี่เมนูคะ
เอ่อในร้านมีถ้าเป็นเมนูทั้งหมดเนี่ยครับจะจะเยอะหน่อยครับแต่ในเฉพาะของกาแฟเนี่ยก็ประมาณสิบกว่าเมนูครับพี่
อืม โอ้เมนูไหน
ครับแล้วก็ในส่วน
โอ้ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของเครื่องดื่มอื่นๆพวกชาหรือว่าเมนูอิตาเลียนโซดาเนี่ยก็จะเพิ่มมาครับเพื่อเพื่อตอบโจทย์ให้ลูกค้าที่ไม่ทานกาแฟเนี่ยก็สามารถมาร้านได้ครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้ค่ะเมนูไหนขายดีที่สุดคะคุณปอน
ครับผม เอ่อเมนูที่ขายดีสุดก็จะเป็นกาแฟครับเป็นเมนูเป็นเมนู drip นะครับเป็นเมนู drip เย็นของทางร้านครับซึ่งใช้เมล็ดกาแฟโรบัสต้าของจังหวัดชุมพรเนี่ยนะครับก็คือ
อืม โอ้
ลูกค้าก็จะมีลูกค้าประจำที่ทานอยู่แล้วแล้วก็ลูกค้าทั่วไปเนี่ยที่มาเนี่ยก็จะนิยมสั่งเมนูนี้เป็นส่วนใหญ่ครับ
อืมโรบัสต้านี่กาแฟจุดเด่นของชุมพรเนี่ยจุดเด่นของโรบัสต้าเป็นยังไงคะ
เอ่อจุดเด่นที่ที่เลือกมาใช้ของกาแฟเมล็ดพันธุ์เนี่ยก็คือมัน
ค่ะ
มันจะให้รสชาติที่เข้มข้นหน่อยครับพี่แล้วก็ที่ชุมพรเนี่ยครับเขาปลูกกันเยอะนะครับแล้วก็ในส่วนของต้นทุนในการผลิตเนี่ยมันก็ช่วยให้เราลดต้นทุนไปได้นะครับแต่ว่าให้ให้รสชาติและคุณภาพกาแฟที่โอเคเลยครับพี่
อืม โอ้
ครับ
ขายแก้วอยู่เท่าไหร่คะที่ร้าน
เอ่อถ้าเป็นเมนูที่ใช้สกัดจากหม้อโมกาพอตเนี่ยครับผมจะขายอยู่สี่สิบบาทครับพี่แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของ
อืม
drip จะขายอยู่ที่เจ็ดสิบบาทครับ
โอ้ก็ยังขายได้นะคะ
ขายได้ครับขายได้ลูกค้าก็ส่วนใหญ่ถ้ามาทานมาทานที่ร้านเนี่ยครับก็จะมาแนวเอ่อเช็คอินถ่ายรูปอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม
โอ้เห็นแล้ววิวสวยมากเลยนะคะดื่มกาแฟไปด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ชมธรรมชาติวิวด้านหลังนี่เป็นปากอ่าวใช่ไหมคะเป็นทะเล
ด้านหลังเป็นทะเลครับ ใช่ใช่ครับเป็นลักษณะของอ่าวครับ
โอ้โห โอ้โหได้ยินนี่นี่ได้ยินเสียงคลื่นเลยนะคะคุณปอนโอ้โห
<chuckles> ครับผม นี่ครับประมาณนี้ครับ
โอ้โหค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยคนที่สนใจนะคะอยากจะทำธุรกิจกาแฟเนี่ยอยากให้คุณปอนแนะนำนิดนึงค่ะว่าจะต้องเริ่มแบบไหนยังไงบ้างคะ
ครับ เอ่อสำหรับ คนที่อยากจะทำธุรกิจในส่วนของร้านกาแฟแบบผมเนี่ยครับอย่างแรกเลยก็คือต้องมีความชอบก่อนแล้วครับเอ่อแล้วก็ความสนใจก่อนนะครับแต่ส่วนในส่วนของเรื่องการเรียนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยครับเราสามารถศึกษาได้จากเว็บไซต์ออนไลน์เลยอาจจะเป็น
ค่ะ
YouTube นะครับหรือ Facebook หรือว่าจะทักมาสอบถามผมเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งมันไม่ได้ยากแล้วสมัยเนี้ยครับมันมันสามารถเรียนได้หมดแล้ว นะครับผมแล้วก็อาจจะมีทุนในการตั้งต้นสักนิดนึงซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องลงทุนนิดนึงครับ ประมาณนี้ครับพี่
อืม เริ่มต้นเริ่มแรกเลยต้องมีเงินอยู่ประมาณเท่าไหร่คะก็สามารถทำได้
เอ่อถ้าเริ่มแรกจริงๆแล้วเนี่ยครับเอ่อถ้าหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยก็เพียงพอแล้วแต่ถ้าสมมุติว่าเรามีมากกว่านั้นอีกสักนิดนึงเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของเอ่อตกแต่งร้าน prop ต่างๆให้ให้ลูกค้าเนี่ยครับได้เขาเรียกว่าได้มีมุมถ่ายรูปอะไรประมาณนี้มันก็จะช่วยดึงดูดลูกค้าได้ครับ
เรียกง่ายๆว่าเราเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทก่อนก็ได้นะคะแล้วพอรายได้เราเพิ่มขึ้นแล้วก็ค่อยต่อยอดค่อยเป็นค่อยไปไป
ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะคะ
ถูกต้องครับ
สถานการณ์โควิดแบบนี้มิ้นถามนิดนึงคุณปอนเราวันนี้เรามีผลกระทบอะไรบ้างไหมคะ
ครับผม เอ่อสถานการณ์โควิดเอ่อมีแน่นอนครับพี่แต่ว่าเราก็จะต้องปรับตัวนิดนึงครับอย่างเช่นยอดขายก่อนที่จะมีโควิดมันก็จะดีกว่านี้ใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็เรียกได้ว่าหายหายไปส่วนหนึ่งเกือบครึ่งเลยแต่ว่าเราก็ต้องมีแผนที่จะมารองรับตรงนี้เนี่ยครับเพื่อให้เอ่อหมายถึงว่าสมาชิกในร้านของเราอยู่ได้เราอยู่ได้เงี้ยครับธุรกิจยังอยู่ได้ยังไปต่อได้ครับ
ค่ะ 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 อืม อืม แล้วคุณปอนปรับตัววิธีไหนบ้างคะ
ของผมถ้าปรับตัวเอ่อตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Delivery ครับพี่ก็คือร่วมกับ
อ๋อ
ร้าน Delivery ต่างๆนะครับเพจต่างๆหรือว่าไปรวมถึงไปส่งเองด้วยประมาณนี้ครับก็คือของผมเนี่ยมันจะมีลูกค้ากลุ่มประจำอยู่แล้วนะครับที่ต้องทานทุกวันแล้วก็ถ้าเป็นลูกค้าทั่วไปที่เขา
อืม
เอ่อซื้อผ่านทางหน้าเพจหรืออย่างเงี้ยครับหรือว่าผ่าน ไลน์ แมน หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถ Delivery ไปส่งได้ซึ่งผมจะลดในส่วนของราคาถ้าสั่ง
อืม
Delivery ครับ เพื่อเพื่อให้ร้านอยู่ได้แค่นั้นเองครับใช่ครับ
ทุกวันนี้ค่ะ อ๋อแล้วทุกวันนี้พอเราปรับตัวแล้วยอดเราก็ยังโอเคอยู่ไหมคะวันหนึ่งเราได้ประมาณกี่แก้วคะ
ใช่ครับ เอ่อวันหนึ่งถ้าเป็นจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยครับเฉลี่ยก็อยู่ที่แปดสิบถึงหนึ่งร้อยครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะพุ่งไปถึงร้อยห้าสิบถึงเกินเกินก็มีครับ
อ๋อ
ในช่วงแรกในช่วงแรกก็
โอ้คุณปอนขายทุกวันเลยอืม
ใช่ครับใช่ครับแต่ตัวตัวผมเองไม่ได้ทุกวันนะครับพี่ตัวผมเองจะเฉพาะเสาร์อาทิตย์สองวันครับแต่ว่าในส่วนของเอ่อทีมงานผมเนี่ยจะขายทุกวันครับ
ค่ะ เรียกง่ายๆว่าร้านเราขายทุกวันแต่คุณปอนเนี่ยจะอยู่เสาร์อาทิตย์นะคะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้อยากให้คุณปอนฝากถึงผู้ประกอบการทั่วประเทศนะคะหรือว่าแฟนเพจชี้ช่องรวยที่ดูรายการอยู่กับสถานการณ์โควิดแบบนี้เนี่ยฝากให้คุณปอนให้กำลังใจนิดนึงค่ะ
ครับผมก็ในช่วงสถานการณ์แบบนี้เนี่ยครับเอ่อแน่นอนว่าทุกหน่วยงานหรือว่าทุกอาชีพเนี่ยได้รับผลกระทบแน่นอนแต่สิ่งสำคัญที่ที่เรายังต้องทำเนี่ยครับก็คือต้องอดทนนะฮะก็คือต้องหาทางออกนะครับเพื่อให้รายได้เนี่ยของเรายังมีอยู่เราอาจจะไม่ได้กำไรมากมายอะไรเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเราอาจจะต้องปรับตัวยังไงก็ได้ให้ให้ธุรกิจเราเนี่ยยังอยู่แล้วก็เอ่อสามารถยังเลี้ยงครอบครัวได้ยังสามารถไปต่อได้แค่นั้นก็โอเคแล้วครับให้ให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนครับ
เนาะต้องขยันอดทนแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ทุกคนก็จะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะคุณปอนต้องขอบคุณมากเลยวันนี้นะคะรายการชี้ช่องรวยช่วยท่องเที่ยวนะคะขอมอบค่ะมอบป้ายสตรีทฟู้ดยอดนิยมนะคะให้สำหรับร้านกาแฟ
ใช่ครับ ใช่ครับ
Diary Slow bar Coffee ของคุณปอนนะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์นะคะว่าร้านนี้จังหวัดชุมพรเป็นร้านยอดนิยมนะคะที่ลงในคลิปชี้ช่องรวยแล้วเนี่ยมีกว่าล้านวิวแล้วนะคะต้องขอขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีค่ะกับโครงการดีๆแบบนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะสนับสนุนสตรีทฟู้ดยอดนิยมของประเทศไทยเรานะคะวันนี้มาถึงจังหวัดชุมพรนะคะนอกจากที่จะมาชิมนะคะกาแฟอร่อยๆกับร้านยอดนิยมนะคะอยากจะให้คุณปอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวค่ะพอพูดถึงชุมพรแล้วมันคิดถึงทะเลอ่ะแต่อยากจะรู้ว่ามีอะไรอีกนะคะที่น่าสนใจคุณปอนช่วยแนะนำนิดนึงนะคะเรามาเช็คอินที่ร้านนี้แล้วเราควรจะเที่ยวที่ไหนบ้างคะ
ครับ นี่ครับ ครับผม ครับ โอเคครับเอ่อสิบจุดเช็คเช็คอินของจังหวัดชุมพรที่อยากจะแนะนำนะครับพี่เอ่อที่แรกเนี่ยครับก็จะเป็นในส่วนของ ร้าน Diary Slow bar Coffee เลยนะครับผมก็สามารถติดตามได้ที่หน้าเพจ
อืม
Facebook ผมเลยนะครับว่าขายที่ไหนเวลาไหนเพราะบางทีเนี่ยเอ่อสภาพอากาศไม่เป็นใจเนี่ยเราอาจจะเปิดที่ที่บ้านนะครับซึ่งผมจะมีเป็นลักษณะของโรงคั่วเล็กๆอยู่แล้วไว้รองรับลูกค้านะครับก็สามารถติดตามได้หน้าเพจนะครับผมแล้วก็จุดต่อไปที่อยากจะแนะนำก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อศาลกรมหลวงชุมพรนะครับเขตรวมศักดิ์อันนี้เนี่ยก็คือนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยครับ จำเป็นที่จะต้องแวะสักการะเอ่อเสด็จเตี่ยเนี่ย ก็จะเป็นที่สักการะบูชาที่สำคัญของจังหวัดชุมพรครับ นะครับแล้วก็ ที่ต่อไปจะเป็นจุดชมวิวเขามัดซีครับอันนี้ก็จะเป็น ชมวิวเอ่อรอบเมืองสามร้อยหกสิบองศานะครับผมก็จะอยู่ใกล้กับ ศาลเสด็จเตี่ยเลยครับพี่ครับจะอยู่ใกล้กันเลยนะครับแล้วก็ ที่ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ หมู่เกาะชุมพรอันนี้เอ่อก็จะอยู่ในส่วนของ หาดทรายลีเหมือนกันที่อำเภอเมืองชุมพรเหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะเป็น feel แบบ ดำน้ำดูปะการังครับพี่สำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับแล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ วิสาหกิจชุมชนเอ่อเครือข่ายท่องเที่ยวชุมพร โดยชุมชนบางสนนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของโฮมสเตย์แล้วนะครับเอ่อชมวิถีชาวเลของเอ่ออำเภอปะทิวนะครับผมแล้วก็ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มประมงชุมพรนะครับแล้วก็ ต่อมาถ้าเป็นลักษณะของรีสอร์ทเนี่ยครับถ้าให้แนะนำรีสอร์ทก็จะเป็น The Beach Resort and Residence นะครับก็จะอยู่ที่ตำบลชุมโคอำเภอเมืองอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรครับ ก็จะอยู่ที่อันเนี้ยสามหลักเนี่ยสามตัวนี้ก็จะเป็นที่อำเภอปะทิวหมดเลยนะครับแล้วก็จะมาในส่วนของ หาดที่อยากจะแนะนำก็จะเป็นในส่วนของหาดทุ่งวัวแล่นครับ อันนี้จะเป็นหาดทุ่งวัวแล่นซึ่งร้านไดรี่เนี่ยครับก็จะไปขายที่นี่ด้วย นะครับพี่แต่ว่าจะไปขายในช่วงเดือนมีนาเมษาครับพี่ เราก็จะไปขายกันที่นี่นะครับเพราะช่วงหน้าร้อนทะเลสวยมากนะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็น
อืม
เอ่อท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศนะครับจะเป็นสวนส้มนายดำนะครับอันนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลตะโกอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรนะครับแล้วก็ บ่อน้ำพุร้อน ถ้ำเขาพลูนะครับอันนี้อยู่ที่ละแมจังหวัดชุมพรครับ
อื
อ่าอันนี้จะเป็นสิบที่หลักๆครับ
ม โอ้โหค่ะอยากไปทุกที่เลยค่ะคุณปอนโอ้โห
ครับ
ชุมพรนี้นะคะนอกจากวิวธรรมชาตินะคะเราได้ดื่มด่ำกับทะเลอาหารทะเลแล้วก็ท่องเที่ยวรู้สึกว่ามีโฮมสเตย์ด้วยใช่ไหมคะ
มีครับพี่มีครับ
โอ้โหค่ะ
อืม
เยี่ยมเลยสำหรับเพื่อนๆนะคะวันนี้คุณปอนบอกจุดเช็คอินแล้วสำหรับใครที่ชอบเดินทางนะคะโควิดหายดีแล้วหรือผ่านไปผ่านมาในอนาคตเราแวะได้นะคะสำหรับจังหวัดชุมพรนะคะที่มีเสน่ห์นะคะแล้วก็มาถึงแล้วเช็คอินนะคะแนะนำคุณปอนได้เลยคุณปอนอาจจะแนะนำที่ท่องเที่ยวแล้วมาเยี่ยมเยี่ยมดื่มกาแฟร้าน
ใช่ครับ
Diary กันนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณปอนมากๆเลยนะคะที่
ยินดีครับยินดี
แนะนำสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆแฟนเพจชี้ช่องรวยนะคะขอให้ร้านขายดีๆนะคะคุณปอนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับยินดีครับพี่ยินดีครับ
ค่ะ โอ้โหเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆได้ดื่มด่ำนะคะทั้งเมนูกาแฟทั้งธุรกิจกาแฟแล้วก็ที่สำคัญสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดชุมพรนี่มีครบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทะเลโฮมสเตย์นะคะแล้วก็ที่สำคัญอาหารทะเลเลยค่ะไว้มีโอกาสเราแวะมาเที่ยวชุมพรนะคะวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณปอนกับร้านร้าน Diary Slow Bar Coffee ด้วยเพราะว่าทั้งเจ้าของร้านก็น่ารักได้ดูโมเดลแล้วก็ไอเดียดีๆที่เป็นประโยชน์นะคะขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยนะคะที่สนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้กับเพื่อนๆแฟนเพจชี้ช่องรวยอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะเพราะว่าท้ายคลิปนี้จะมีสกู๊ปให้ดูบรรยากาศสวยๆของจังหวัดชุมพรกันนะคะแล้วก็พบกันนะคะรายการชี้ช่องรวยช่วยท่องเที่ยวนะคะทุกวันพฤหัสเวลาดีๆแบบนี้สี่โมงเย็นค่ะส่วนสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงนั้นติดตามชมนะคะวันนี้ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยห่างไกลจากโควิดกันทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
หลังจากได้แวะพักผ่อนและทานเครื่องดื่มอร่อยๆ จากร้าน Diary Slow bar Coffee แล้ว เราพาเที่ยวชมวิวกันที่จุดชมวิวเขามัดซีที่สามารถชมวิวได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา สามารถมองเห็นชุมชนปากน้ำและชายหาดของทะเลชุมพรด้วยครับ ไปต่อกันด้วยอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่เลย ทะเลสวย น้ำใส บรรยากาศหลักล้าน ที่นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาตินิยมไปดำน้ำชมปะการัง กับหมู่เกาะชุมพรที่มีความสมบูรณ์ทางธรรมชาติ จนได้ขึ้นทะเบียนเป็นอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร แวะไปเที่ยวกันแล้ว อย่าลืมช่วยกันอนุรักษ์สถานที่สวยๆกันด้วยนะครับ ที่ชุมพรยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ และน่าไปเที่ยวอีกมากมาย สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำหรับวันนี้ผมและทีมงานชี้ช่องรวยช่วยท่องเที่ยว ต้องขอลาไปก่อน พฤหัสหน้าพี่มิ้นจะพาไปเที่ยวที่ไหน ติดตามได้ในเพจชี้ช่องรวยได้เลยครับ